กดติดตั้ง แล้วก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะทำการ รวมไฟล์เข้าด้วยกัน แล้วก็จะเด้งให้ขึ้นมาว่าโอเคกับ Open ก็เป็นการลงเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จากคลิปที่แล้วนะครับผมสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ทดแทนในส่วนตัวแอปพลิเคชัน YouTube อย่างตัว YouTube Van ไปแล้วนะครับโดยคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับบนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI นะครับที่ไม่มีบริการ Google Service ติดตั้งมาบนตัวเครื่องนะครับเพราะว่าบางทีเกมเราโหลดจากในส่วนของตัว เอ พี เค Pure นะครับหรือว่าในส่วนของตัว แอปต่างๆที่เป็น Third Party App เนี่ยบางคนโหลดมาแล้วใช้งานไม่ได้ หรือว่าโหลดมาแล้วมันไม่ใช่เซิร์ฟไทย โดยเฉพาะพวก ROV อะไรพวกนี้นะครับโดยคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ โดยวิธีการนะครับ โดยผมจะใช้เว็บไซต์ตัว เอ พี เค Combo ในการดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับวิธีการก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราแตะที่ Google ก็ได้นะครับ เพราะว่า Search Engine ตัวนี้มันจะค่อนข้างดีหน่อย แล้วก็แตะเข้าไปพิมพ์ไปว่า เอ พี เค นะครับ Combo นะฮะ พอเสร็จแล้วก็กด ไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราจะเจอในส่วนของตัวลิงก์ด้านบนสุดนี่เขียนว่า เอ พี เค Combo เรียกใช้ เอ พี เค เวอร์ชันล่าสุดตรงนี้ครับ ให้แตะเข้าไปเลย หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราค้นหาชื่อเกมที่เราต้องการเช่น ROV นะครับ หลังจากนั้นผม search หา ROV เสร็จผมกดค้นหา พอกดค้นหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเจอเกม ROV นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาด้านบนสุดเลยนะครับ แล้วก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นเสร็จอันนี้เป็นโฆษณานะครับ ถ้าเจอโฆษณานี้ให้แตะออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเสร็จให้เรากดในส่วนของตัวดาวน์โหลด เอ พี เค บวก โอ บี บี ตรงนี้นะครับ พอเราแตะไปแล้วนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์ทั้ง สอง ไฟล์นี้นะครับมาบนตัวเครื่อง แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI Y ห้า พี Y หก พี นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ซี พี ยู ที่โมบอกไปนะครับ Architecture มันจะเป็นแบบ สามสิบสอง บิต หรือว่ามันใช้แบบทั่วไปไม่ได้ เราจะต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับ มาเลือก Architecture ก่อน โดยเลือกที่ตรง เอ พี เค Downloader นะครับ แตะเข้าไป หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว device ตรงนี้เลือกเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ตัว Architecture ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนจากค่าเริ่มต้นเป็น ARM นะครับ ที่ไปเขียน ARM เอ บี ไอ วี เจ็ด เอ อันที่สองนะครับ แล้วก็ Android ตัวนี้ผมแนะนำดีกว่านะครับ ว่าให้เลือกเป็น Android เก้า ตัวนี้มันจะค่อนข้างกับเสถียรนั่นเองนะครับ เพราะว่า Android สิบ บางทีเนี่ยมันก็ยังแอปพลิเคชันมันก็ยังไม่เขาเรียกว่าไม่เสถียรเพียงพอนะครับ ส่วนตัวผมนะควรจะเลือก Android สิบ ตามเวอร์ชันเครื่องก็ได้นะครับ แต่ผมเลือก Android เก้า หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดตรงนี้หนึ่งครั้ง มันจะทำการค้นหาลิงก์ใหม่ให้เห็นไหมครับ มันกำลังค้นหาลิงก์ใหม่ให้ ย้ำกันนะครับ เป็นเฉพาะ Y ห้า พี Y หก พี นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ อย่าง Y เจ็ด พี ขึ้นไปตัว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขึ้นไปไม่ต้องทำนะครับ คุณแตะเข้ามาหน้านี้คุณดาวน์โหลดได้เลย คุณไม่ต้องเลือก Architecture เป็นตัว ARM เอ บี ไอ วี เจ็ด เอ นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราดาวน์โหลดทีละไฟล์นะครับ แตะเข้าไป มันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดแล้วกดดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ที่สองนะครับ โอ บี บี แตะเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ แล้วตัวนี้มันเป็นมันเป็นแบบสองไฟล์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่สามารถติดตั้งแบบทั่วไปได้ เราต้องใช้ตัวช่วยติดตั้งนะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้ตัว เอ พี เค Combo Installer ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ในส่วนของตัว อ่า Split ตัวที่โหลดมาติดตั้งของตัว YouTube Van ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดาวน์โหลดตัวนี้ แต่ว่าถ้าแนะนำให้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ใช้ในส่วนของตัวของเขาเลยก็ได้นะครับดังนั้นผมโหลดไปเลยดีกว่าเนาะ ให้เลือกเป็นตัว เอ พี เค Combo Installer นะครับ หลังจากนั้นเสร็จกดดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็ติดตั้งเจ้าตัว เอ พี เค Combo Installer นะครับ ตัวช่วยติดตั้งตัวนี้ก่อนนะฮะ กดติดตั้งไปนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็รอในส่วนของตัวไฟล์นะครับ ROV นะครับที่เป็นตัว เอ พี เค แล้วก็ไฟล์ โอ บี บี ให้โหลดเสร็จ ซึ่งไฟล์ โอ บี บี เป็นไฟล์ Data มันจะมีขนาดใหญ่ บางเกมเนี่ยขนาดกว่าสองกิกเลยนะครับ ก็ใช้เวลานาน ซึ่งตัวนี้ประมาณ สี่ร้อย กว่าเมกนะครับ ผมใช้ Wi-Fi ก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ก็รอทั้งสองไฟล์ให้โหลดเสร็จค่อยติดตั้งพร้อมกัน โดยใช้เจ้าตัวช่วยติดตั้ง เอ พี เค Combo Installer นะครับ อาจจะมีขั้นตอนเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าคุณสามารถทำได้แน่นอนนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรดูตามคลิปนี้ไปนะครับอ่าดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ เราใช้ตัว เอ พี เค Combo Installer ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไป นะครับ แล้วก็กด install กดอนุญาตนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของตัว browser นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมาแตะเข้าไป แล้วก็ไปติ๊กตรงไฟล์ที่เราโหลดมา พยายามจำชื่อให้ได้นะครับ อย่างตัวนี้มันไม่มีไฟล์เยอะ เราก็จะจำได้ง่ายนะครับ ถ้ามันมีไฟล์เยอะๆในดาวน์โหลดเราจะงงว่าไฟล์ไหนเป็นไฟล์ไหนนะครับ ผมจำชื่อได้เลย ตัว เอ พี เค มันจะมีชื่อเกมคือ ROV ตัวที่เป็น โอ บี บี มันก็จะมีเลขอยู่ ผมจำเลข สาม ตัวท้ายคือ ห้าสามสอง นะครับ ก็ไปกดติดตั้งนะครับ อ่ะโอเค ห้าสามสอง กับตัว ROV พอติ๊กสองไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดโอเค แล้วก็รอนะครับ เขาก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็จะเด้ง pop-up ให้เราติดตั้ง เอ พี เค ตัวนี้นะแบบนี้นะครับ กดติดตั้ง แล้วก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะทำการ รวมไฟล์เข้าด้วยกัน แล้วก็จะเด้งให้ขึ้นมาว่าโอเคกับ Open ก็เป็นการลงเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคก็คือออกไปก่อน แล้วก็ Open จะเล่นเลยก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นเกม ROV ตัวนี้เป็นเซิร์ฟไทยด้วยนะครับ เราแตะเข้าไปลองดูนะครับ นี่ครับ กดยืนยัน ครับ อนุญาตนะฮะ อย่างตัว วาย หก โอเคนะครับ พอเล่นในส่วนของตัว ROV ได้ แต่อย่างตัว Y ห้า พี เนี่ย ตัว แรม สอง แรม สามสิบสอง ส่วนตัวผมนะ ไม่แนะนำนะเพราะว่าในส่วนของตัวเกมพวกนี้มันใช้ในส่วนของตัวทรัพยากรเครื่องค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างมือถือราคาประหยัดพวกนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับ แต่บางคนงบประมาณจำกัดซื้อไปอยากลองเล่นก็ได้นะครับ ก็ลองโหลดมาดูนะครับ เห็นไหมครับใช้เวลาไม่ใช้ใช้ใช้เวลาไม่นานในการดาวน์โหลดนะครับถ้าเรามีในส่วนอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi แรงๆก็สามารถที่จะติดตั้งเกมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเล่นได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็โหลด Data อีกประมาณ แปดสิบสามจุดศูนย์ห้า เมกนะฮะ ส่วนคำถามต่อมานะครับถ้าจะดาวน์โหลดถ้าจะอัปเดตนะครับไม่ใช่ดาวน์โหลดนะฮะถ้าจะอัปเดตอัปเดตได้จากทางไหนนะครับเราสามารถอัปเดตได้ผ่านตัวแอปพลิเคชัน เอ พี เค Pure ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีในส่วนของตัวเว็บไซต์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมหลายเว็บนะครับบางบางคนก็ใช้ในส่วนของตัว Aurora Store นะครับส่วนตัวผมถนัดตรงนี้ผมใช้ตัวนี้ชินผมก็ไม่ได้ใช้ในส่วนของตัว Aurora Store นะครับ ในส่วนของตัว เอ พี เค Combo นะครับนอกจากเกมที่เป็นในส่วนของตัวเซิร์ฟไทยแล้วนะครับก็สามารถใช้ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีเฉพาะประเทศไทยได้อย่างเช่นตัว Eon นะครับหรือว่าตัว Ume Plus นะหรือว่าแอปพลิเคชันเฉพาะบางแอปนะครับก็สามารถดาวน์โหลดจากนี้ได้เห็นไหมครับถ้าเรามี Account Login ผ่าน Facebook หรือว่าตัว Garena Login ก็ได้นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับในการดาวน์โหลดเกมนะครับส่วนอยากได้เกมอะไรก็ที่บอกไปครับครั้งต่อไปนะครับเราไม่ต้องเข้าไปที่ตัวเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์แล้วนะครับครั้งต่อไปให้เราเข้าไปที่แอป เอ พี เค Combo Installer ตัวนี้นะครับแล้วก็ติ๊กลูกศรถูกด้านบนเห็นไหมครับ ลูกศรที่ไปชี้ลงด้านบนนะครับไม่ไม่ใช่ลูกศรถูกนะฮะแล้วก็แตะเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมเช่นผมจะเอาเกมในส่วนตัว Call off Duty นะครับก็แตะเข้าไปเท่านี้นะครับเหมือนเดิมนะครับก็แตะเข้าไปที่ตรงนี้ หลังจากนั้นเสร็จเราจะเจอไฟล์ที่มันบอกว่าดาวน์โหลด เอ พี เค โอ บี บี นะครับเราก็แตะเข้าไปนะครับเราก็เลือกในส่วนของตัวตัวนี้มีสามไฟล์เลยนะตัวนี้มีสามไฟล์เลยนะครับเป็นในส่วนของที่บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเป็น ตัว Y ห้า พี Y หก พี นะครับเรากดตรงนี้ก่อน เอ พี เค Downloader นะครับถ้าเป็นตัวอื่นไม่ต้องนะครับบอกย้ำอีกครั้งนึงครับตัวอื่นไม่ต้องนะครับ เลือกตัว Architecture เป็นตัว อาร์ม เอ บี ไอ นะครับ วี เจ็ด เอ นะครับส่วน Device เป็นค่าเริ่มต้น Android เลือกเป็น Android เก้า หรือจะเป็น Android สิบ ก็ได้ตามสะดวกนะครับหลังจากนั้นแตะดาวน์โหลดหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับมันจะค้นหาลิงก์ให้ใหม่นะพอค้นหาลิงก์เสร็จเราก็ดาวน์โหลดทั้งสามไฟล์นะครับแล้วก็ไปใช้ตัว เอ พี เค Combo Installer ช่วยติดตั้งไฟล์ตัวนี้ให้นะครับซึ่งตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งซ้ำนะครับเพราะเรามี แอปพลิเคชัน เอ พี เค Combo Installer อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับส่วนการอัปเดตผมแนะนำตัวนี้ก็ได้นะครับอาจจะมีขั้นตอนเล็กน้อยนะครับก็ดาวน์โหลดในส่วนของตัว แอปพลิเคชัน เอ พี เค Pure มานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ เอ พี เค Pure ตรงนี้แตะเข้าไปนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปมาลงบนตัวเครื่องก็ดีนะฮะ แตะเข้าไปนะครับเรามันก็จะเด้งให้เราดาวน์โหลดนะครับรอสักครู่หนึ่งนะฮะขึ้นข้างบนแล้วนะฮะติ๊กแล้วก็ดาวน์โหลด ถ้ามี patch เกมใหม่มาเราไม่ต้องดาวน์โหลดซ้ำใหม่นะครับเราใช้ในส่วนของตัวนี้ได้นะครับ ก็มาเช็คที่ เอ พี เค Pure นะครับแล้วดูการอัปเดตว่ามีให้อัปเดตไหมอัปเดตผ่านนี้ก็จะเร็วกว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าถ้าเราทำไม่ได้ก็สามารถเข้า เอ พี เค Combo ไปโหลดตัวเกมเวอร์ชันล่าสุดมาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับตัว เอ พี เค Pure เราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราแตะเข้าไปนะครับถ้าจะดูการอัปเดตเนาะนะครับพอแตะเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับตัวนี้มันเป็น Y หก พี นะครับเครื่องมันก็จะเป็นตัวรุ่นเล็กนะครับสเปคมันก็ต่ำนิดหนึ่งอ่ะแต่ที่ตรงนี้นะครับถ้าดูการอัปเดตจุดไข่ปลา อ่าโทษทีขีดตรงมุมบนขวาตัวนี้ไม่ใช่จุดไข่ปลานะครับแล้วก็ดูการอัปเดตเห็นไหมครับมันก็จะฟ้องการอัปเดตว่ามีแอปอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของตัว Speed เอ พี เค นะครับ Messenger นะฮะ Line Man Instagram แล้วก็ Microsoft Translate ผมแนะนำนิดนึงนะครับจะมี สาม แอปพลิเคชันที่ผมไม่แนะนำให้อัปเดตผ่านเจ้าตัว เอ พี เค Pure นะครับก็คือในส่วนของตัว Line Man นะฮะ ตัว Food Panda นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ไลน์ เพราะว่า Line Man Food Panda นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ไลน์ นะครับเขาจะใช้ตัว Huawei Mobile Service ถ้าเรามาอัปเดตผ่านเจ้าตัว เอ พี เค Pure มันจะไปเปลี่ยน service เป็น Google Mobile Service พอเปิดแอปมามันจะฟ้องว่าไม่มีบริการ Google ทันทีนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับถ้าแอปไหนดาวน์โหลดจากในส่วนของตัว App Gallery แนะนำให้รออัปเดตจาก App Gallery ก็ได้นะครับแอปไหนดาวน์โหลดจาก Third Party App อื่นๆก็สามารถอัปเดตได้เลยนะครับ Messenger ตัวนี้อัปเดตได้เลยตัว Speed เอ พี เค อัปเดตได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัววิธีการนะครับถ้ามันมีเกมขึ้นมาให้อัปเดตก็กดอัปเดตได้นะครับสามารถอัปเดตเสร็จก็เล่นต่อได้เลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับลงเกมบนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI ที่เป็นในส่วนของตัว HMS หรือว่า Huawei Mobile Service นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับใครดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นการจะดีมากๆเลยนะครับก็ฝากกดตามติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ